สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญธรรมนำโชคนะครับ วันนี้ก็มาพอแอดมินบุญธรรมนำโชคนะครับ ในตอนเย็นๆนะครับ ประมาณเวลาหนึ่งทุ่มของวันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับวันนี้เป็นวันศุกร์นะครับเด้อ วันนี้แอดมินจะมาขอพรขอโชคลาภนะครับ กับปู่องค์ดำนะครับ สาธุเด้อปู่เด้อขอเลขของปู่ในมือนี้นะครับ เป็นตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภนะครับ ปู่เพิ่นเขียนให้นะครับ ที่ชัดเจนคือ สาม สาม นะครับ สาม สาม ชัดเจนมากนะครับ ตัวที่สามจะเป็นเลขห้าหรือเลขเจ็ด นะครับ อาจจะเป็น สาม สาม ห้า หรือ สาม สาม เจ็ด นะครับสำหรับแนวทางของปู่องค์ดำนะครับ วันนี้แอดมินก็เดินทางไป ขอแนวทางตัวเลขโชคลาภของคุณย่าสง่าสาวสาคนงามนะครับ คนงามสาวสานะครับย่าสง่าก็เขียนให้นะครับ เป็นตัวเลขนะครับ สอง เก้า แปด นะครับ ผู้ใดเข้ามา รับชมในคลิปนี้ก็ขอโชคดีมีโชคลาภด้วยครับเด้อสำหรับแนวทางตำลาววันนี้นะครับ ของปู่องค์ดำกับคุณย่าสง่านะครับ วันนี้ลมแห้งนะครับ แอดมินก็มาจุดธูปจุดเทียนให้ปู่คือเก่านะครับ แต่ว่าเทียนเทียนดับนะครับ ลมแรงมากนะครับ ผู้ใดเข้ามารับชมในคลิปนี้ก็ ตั้งจิตอธิษฐานขอพรขอโชคลาภไปนำกันเด้อครับเด้อ สาธุเด้อปู่เด้อ แต่ลมแรงมากนะครับ เทียนเทียนดับเกือบหมดนะครับ สาธุเด้อปู่เด้อ ปู่ให้แล้วนะครับ ในวันจันทร์นะครับ เป็นตัวเลข ศูนย์สี่หก นะครับ ในวันพุธนะครับ ปู่ให้มานะครับ แต่ว่าเกตังมันเห็นเป็น ศูนย์ ห้า เจ็ด นะครับ แต่บุญธรรมมาเห็น ที่หลังนะครับ เป็นเลขหนึ่งนะครับ หนึ่งห้าเจ็ด นะครับ ผู้ใดได้รับชมของเกตังนะครับ อาจจะโชคดีนะครับ ปูแต่ปู บุญบุญธรรมเห็นเป็นหนึ่งห้าเจ็ดเด้อปูเด้อ อ่ะเมื่อนี้ปูเขียนให้นะครับ เป็นสาม สามนะครับ ที่ชัดเจนนะครับ ตัวที่สามไม่ชัดเจนนะครับ อาจจะเป็นเลขห้าหรือเลขเจ็ดนะครับ สาธุเด้อปูเด้อขอให้ลูกหลานโชคดีมีโชคลาภนะครับ ผู้ใดเข้ามากระตั้งจิตอธิษฐานขอพรขอโชคลาภไปนำกันด้วยครับเด้อสำหรับตัวเลขแนวทางของปู่องค์ดำนะครับ กับคุณย่าสง่านะครับ วันนี้ล่มล่มแรงนะครับ จุดธูปให้ปู่แต่เมื่อกี้มันมันดับไปนะครับ ผู้ใดเข้ามารับชมในคลิปนี้ก็ขอโชคดีมีโชคลาภด้วยครับเด้อ ปู่องค์ดำพาไปตำลาววันนี้นะครับวันที่สิบ มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับผู้ใดเข้ามารับชมก็ขอโชคดีมีโชคลาภด้วยครับเด้อขอให้โชคโชคมันหมานนะครับ อ่ะตอนนี้บ่มีลมนะครับเดี๋ยวแอดมินจะขอจุดธูปจุดเทียนให้ปู่กันเด้อคราวเดียวนะครับ ปู่อย่าเทียนดับเด้อปู่เด้อ ปกติช่วงเวลาเนี่ยนะครับจะไม่มีลมนะครับแต่ว่ามันนี้ลมแห้งๆนะครับขอเป็นลมซาเด้อปูเด้อขอเลขของปูเป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขทีมรางวัลนะครับพร้อมกับคุณย่าสง่านะครับ กับของแม่น้อยน้ำเด้อครับเด้อของแม่น้อยนะครับแม่น้อยเพิ่งกับภาพตำเล่านะครับก็ขอบคุณสำหรับตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภกับคุณแม่น้อยด้วยนะครับเมื่อนี้แอดมินก็เดินทางไปหาคุณแม่น้อยนะครับแม่น้อย ให้ตัวเลขมาแปดชุดนะครับมักชุดใดก็จัดเอาเด้อครับเด้อ ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางของคุณแม่น้อยโป่งดำและคุณย่าสง่านะครับ สำหรับวันนี้นะครับแม่น้อยให้ตัวเด่นมาห้ากับศูนย์นะครับ ใครไปเบิ่งในคลิปมาเด้อครับเด้อ ก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางของคุณแม่น้อยนะครับ สำหรับตัวเลขของปู่องค์ดำนะครับ ปู่องค์ดำให้มาสาม สาม ห้า หรือว่าจะเป็นสาม สาม เจ็ดนะครับ แต่ว่ามื้อนี้นะครับไปขอย่าสง่านะครับสาวสาคนงามนะครับเป็นเขียนให้ชัดเจนนะครับ เป็นให้ตัวเลขมานะครับเป็นตัวเลขสองเก้าแปดนะครับสองเก้าแปดนะครับ ก่อนอื่นแอดมินบุญธรรมนำโชคนะครับก็ขอเทียนนะครับ ขอให้บุญกุศลนะครับ ที่ท่านได้ทำมานะครับ ก็ให้ย้อนกลับไปหาท่านเป็นร้อยเท่าพันเท่าเด้อครับเด้อขอโชคดีมีโชคลาภนะครับ ขอให้กรรม ให้ได้กำเงินแสนเงินล้านกันเด้อครับเด้อ มาอวยพรน้ำกันนะครับ มาตั้งจิตอธิษฐานอวยพรขอโชคลาภน้ำกันนะครับสำหรับตำลาวของปู่องค์ดำนะครับ กับคุณย่าสง่านะครับ ปู่องค์ดำนะครับเป็นเขียนให้ สาม สาม ห้า หรือจะเป็นสาม สาม เจ็ดนะครับเพราะว่าตัวที่สามชัดเจนนะครับ สำหรับคุณย่าสง่าเขียนให้ชัดเจนมากนะครับคือสอง เก้า แปดนะครับกสาธุด้วยครับเดี๋ยวขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับจะได้ร่วมทำบุญด้วยกันนะครับ สาธุเด้อปู่เด้อขอให้ลูกหลานมีโชคมีลาภเด้อปู่ ขอให้ลูกหลานมีโชคเด้อปู่เด้อจะได้ซื้อน้ำซื้อผลไม้มาถวายปู่ทุกมื้อนะครับ ถ้าพรุ่งนี้นะครับถ้าโชคดีนะครับ ลูกหลานจะได้มาเปลี่ยนผลไม้ให้ปู่นะครับ เพราะว่าเมื่อวานได้ซื้อผลไม้มาถวายให้กับปู่ชุดใหม่นะครับเมื่อวานนะครับ ถ้าได้โชคมื้อนี้ ก็จะซื้อผลไม้มาเปลี่ยนให้ปู่ จะให้ครบเก้าอย่างเด้อปู่เด้อ จะเปลี่ยนพวงมาลัยพร้อมเด้อปู่เด้อพวงมาลัย พวงมาลัยกะ ดอกไม้สดก็เริ่มเหี่ยวเด้อปู่เด้อมื้อนี้ขอให้ลูกหลานมีโชค จะได้เปลี่ยนผลไม้ ดอกไม้สดมาให้ปู่นะครับพรุ่งนี้นะครับปู่ปู่เขียนให้นะครับเป็นสามสามห้ากับสามสามเจ็ดนะครับเพราะว่าปู่เขียนให้ตัวที่สามชัดเจนนะครับ ผู้ใดเข้ามารับชมนะครับกับพิจารณาด้วยครับเด้อ เป็นตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภของปู่องค์ดำนะครับ สำหรับตัวเลขของคุณย่าสง่านะครับคุณย่าสง่า วันนี้นะครับแอดมินเดินทางไปนะครับ คุณย่าสง่าเป็นเขียนให้ชัดเจนนะครับเป็นตัวเลขนะครับ สองเก้าแปดนะครับสองเก้าแปดก็อย่าลืมตัดวินวินสองตัวด้วยครับเด้อ สองแปดแปดสอง สองเก้าเก้าสองและแปดเก้าเก้าแปดนะครับ ผู้ใดเข้ามารับชมก็ขอโชคดีมีโชคลาภนะครับเด้อสำหรับตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภของคุณย่าสง่าสาวซาคนงามนะครับ ผู้ใดเข้ามากับสาธุเด้อครับเด้อขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับไปตำลาววันนี้นะครับเดี๋ยวสองทุ่มกว่าๆมาล่อลุ่นกันเด้อครับเด้อ วันย่าสง่ากับปู่องค์ดำนะครับ และคุณแม่น้อยด้วยนะครับ ก็อย่าลืมติดตามตัวเลขแนวทางของคุณแม่น้อยด้วยครับเด้อไปตอนไหนแม่น้อยเพิ่งก็ใจดีใจดีนะครับเพิ่นให้แนวทางมาตลอดนะครับ ก็ขอขอบคุณสำหรับตัวเลขแนวทางของคุณแม่น้อยนะครับ ก็ขอให้คุณแม่น้อยนะครับ ประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อขอให้อายุมั่นขวัญยืนนะครับอยู่กับลูกหลานเป็นนมโพลมไส้ให้ลูกหลานนะครับร้อยปีสองร้อยปีเด้อคุณแม่เด้อ แอดมินมาโชว์ตัวเลขเด้อครับเด้อ ให้จำมาเด้อครับเด้อปู่องค์ดำให้นะครับสามสามห้า หรือว่าจะเป็นสามสามเจ็ดนะครับ แต่ของคุณย่าสง่านะครับเขียนให้ชัดเจนนะครับคือสองเก้าแปดนะครับ ผู้ใดเข้ามากะตั้งจิตอธิษฐานขอพรขอโชคลาภเป็นน้ำกันด้วยขอโชคดีมีโชคลาภนะครับสำหรับตำลาววันนี้นะครับสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมนะครับ ก็ขอให้มีมีโชคมีลาภด้วยครับเด้อขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับ ให้สาธุเอาด้วยครับเด้อสาธุเอานะครับสำหรับตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภของปู่องค์ดำและคุณย่าสง่าและคุณแม่น้อยด้วยนะครับ ผู้ใดเข้ามารับชมก็ขอให้โชคโชคมันหมานเด้อครับเด้อ แอดมินบุญธรรมนำโชคก็ขออวยพรให้ท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามารับชมในคลิปนี้นะครับประสบแต่ความสุขความเจริญเด้อครับเด้ออย่าเจ็บอย่าจนนะครับขอให้โชคโชคมันหมานนะครับ สวัสดีครับ